ไปแล้ว นี่ครับ ตอนนี้อยู่กลางหน้าครับ กับยายอูดนะครับ ไปแล้ว ภารกิจย่างหาเลาะเบิ่งเห็ดนะครับ เบิ่งเข่างามเจ้าของพร้อมเด้นะครับ นั่นอิหยังสั่นเหลืองๆน่ะ ตายละ โอ้ย พอได้แกง นี่นะครับ โอ้ย เห็ดละโงก เห็ดละโงกเหลือง บนก็มันเน็บไว้หรือจังได นั่น เบิ่งหากที่ละครับบ่ได้เน็บเด้ มีหากอยู่เด้ นั่น เอา นี่ก็แม่น นี่ก็แม่นนะครับ ชุดที่สามที่สี่แล้วเด้อครับของปีนี้ โอ้ เสียพอแกงแล้วบ่ แกงหน่อยนึงครับ หม้อนึงพอดี นั่นเด้นั่นเด้อิหยังสั่นขาวๆนั่น บ่เอาดอกบ่เอาดอก ไว้หั่นละ ไว้โซ่ นี่ สองไข่
เป็นสองไข่หนึ่ง
สองไข่มันไข่ขี้เกียจเด้
ไม่ใช่
ไข่เห็ดละโงก
มามามาหาเห็ดพี่น้อง
นี่แหละครับเฮาก็อยู่นำหัวให้ไปหน้าเฮาเนี่ยบ่ได้เข้าดงเข้าป่าดอกย่านงู นั่นดิอิหยังซั่นนี่ นี่ก็ไข่เด้ครับนี่ นี่ โอ้ยไข่เห็ดละโงกเหลือง อยู่ใต้ต้นหยังนี่ อย่าว่าอยู่ใต้ต้นบักลำนี่มันบ่แม่นเด้ครับ <laughs> อย่าไปหากันไปหาปลูกบักลำมาสิได้กินเห็ดละโงกเด้นะครับ มันอยู่ปลายหากของต้นยางนาเด้อ อันสิว่าปลูกไผ่ลำก็น่าว่าซั่น บ่แม่นแนวเด้อครับเด้อมาหาเห็ด นะครับ เอา นี่แหละครับ สวนของเพิ่นเพิ่นปลูกไว้สี่ห้าปี เก็บกินตั้งแต่ปีที่สามนี่ปีนี้ล่ะส่งสิหลายกว่าหมู่ เอา เนี่ยชมบรรยากาศ ดีๆครับมื้อฝนตกลิ้นนะครับ อลังการ
เอานี่ก็แม่นเดียว
เอา หลุดมาใช่ฉัน
รถอยู่นี่แล้วนะ รถอยู่นี่
โอ้ยเกิดมาเกิดกลางหนทางเนาะ ก็เรียบร้อยแล้วเนาะ เกิดบ่เป็นหม่องเป็นบอน เอาครับแล้วเราคลิปนี้กับพ่อซ้ำนี่ล่ะนะครับ ติดตามส้มตอนต่อไป